คุณพระของอนงค์โอ้โห หล่อละมุนแบบน้องต่อธนภพนี่เองค่ะ มาค่ะเดี๋ยวพี่หมอออยนะคะ จะมาวิเคราะห์ใบหน้าน้องต่อให้ฟังกัน กับรูปหน้าที่มีความยาวและมีความเหลี่ยมคมนะคะ น้องต่อธนภพเนี่ยจะเป็นคนที่มีโหนกแก้มแนวกว้างค่อนข้างชัดเลยนะคะ มีรูปจมูกเนี่ยค่อนข้างยาวเมื่อเทียบกับสัดส่วนอื่นบนใบหน้านั่นเองค่ะ บริเวณใต้ตาหน้าแก้มนะคะ ค่อนข้างแบนแล้วก็แบบมีใต้ตาลึกๆนะ บุคลิกมันช่างเหมาะเจาะนะคะ กับในเรื่องเลยจริงๆนะ เป็นคุณพระที่ดูทำงานหนักทุ่มเทนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีโครงหน้าด้านล่างสังเกตว่าช่วงคางเนี่ยเหนือปากกับช่วงคางตรงนี้นะคะ ช่วงคางจะยาวกว่าค่อนข้างเยอะ มีรูปปากบนนะคะ ค่อนข้างหนานะคะ ปากดูมีความคว่ำเล็กน้อยนะ แล้วก็ปากล่างมีเนื้อน้อยกว่าปากบนนั่นเองค่ะ กับดวงตานะคะที่มีความหล่อละมุนนะ ตาค่อนข้างกลมดูโตเนี่ยบางมุมเห็นชั้นสองชั้นชัด บางมุมก็แอบหลบๆนะคะรูปจมูกมุมนี้นะคะ จะเห็นว่าน้องมีความมีฮัมนะ ไม่ได้เป็นคนที่จมูกแบบโด่งพุ่งอะไร แล้วก็มีปีกจมูกเล็กๆนั่นเองค่ะ เป็นใบหน้าที่หล่อมีเสน่ห์